ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ <coughs> อยู่กับผมนายเอ 22ล้อพาเพลินนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปช่วยงาน พี่ป๋องนะครับนี่พี่ป๋องของเรา วันนี้พี่ป๋องเรียกตัวผมมาช่วยงานนะครับเขากำลังคลุมผ้าเลย แม่เรียบร้อยเลยสวัสดีครับพี่โอ้โห <laughs> พี่ป๋องเลยไปช่วยงานเฉพาะกิจพี่ป๋องนะครับตอนนี้กำลังรอช่างรถเปล่านะครับ
เดี๋ยวใส่ 3 4เลยนะครับ
โอ้ย ครับใส่แซมซีเนาะ
ครับผม
แล้วเอามิกเหรอ
วันนี้มีครับมี
มิกเลยเนาะโอเค แหมเอ้ย <coughs> เดี๋ยวคุมผ้าช่วยพี่ป๋องก่อนนะครับ โอ้ได้คุมเลยครับพี่เดี๋ยว
ครับช่วงนี้คุมไปครับ
อ๋อตั้งเหนือเข่งเนาะ
แม่
รถนักท่องเที่ยวก็เยอะเลยนะ
แม่ครับ
คุมก็เรียบร้อยดีนะพี่ป๋องเขาคุมตลอดนะ <laughs>
ร้อยโทรมาแซวอยู่นะช่วงนี้
เย้ ร้อยโทแล้ววันนี้เขาไปทางใดร้อยโทอ่ะ
เขาว่าครับวันนี้มันไม่ได้เจอกันเลยนะ
แหม่เรียบร้อยเลย แล้วรถต่างถิ่นมาวิ่งบ้านเราเยอะเนาะ รถต่างถิ่นมาเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ นี่ก็ต่างถิ่น รถลุงเทียน ฟูโซ่ <coughs> งานยางออกแล้วนะ
ครับงานแดงประขึ้นเมืองคองวะกะ
ครับ
งานเมืองคอง
อ๋อ โหเขาโหลดยางลูกแพนไปขึ้นไปบนเมื่อก่อน
ครับผมแม่
พ่อวันเนาะ <laughs> จะก้อยก่อนได้
เอาล้อวิ่งไปวันซาวกว่ากันอ่ะ
ครับอ๋อมีทีมงานมาเลยเนาะลุมเลยเนาะ
ครับขึ้นไป
เปิดต้องโหลดเข้าตะกี้รถไอ้นะเปิดกับไปกันแพนได้กันเนาะ
ครับแม่น
โอเค
มี3คันนะครับวิ่งครับ
ครับ
มีของไอเอมีผม
อ๋อ
น้องอันเขาเปลี่ยนสังกัดละ
เป็นสักการะ
ครับ
สังเกตที่กระจกนะครับกระจกสองหลัง สังเกตกระจกสองหลัง เนี่ยเป็นกระจกของรถน้องต้นนะครับ โอเลี้ยง เอากระจกเนี่ยมาใส่หัวม่อนก่อน
ใจ
ฮะ มันต้องถึงใจเนาะ <laughs> กำลังถึงคุณเนาะ
ได้ถึง
แต่มันถอยง่ายดีนะ
ได้ถึงงู
<laughs> กำลังถึงอู้เว้ยอู้เลยมาเลี้ยง เดิมๆรถแกนี่เดิมๆ แกคงสภาพเดิมไว้แรงด้วยนะคันเนี่ย โอ้ ถ้าคนไม่รู้ใจขับก็เสียบ่อยๆเหมือนกันนะผมว่านะ เดี๋ยวไป ช่างรถเปล่าก่อนนะ ปรับปรุงเยอะเลย มีป้ายติดที่หน้ารถด้วยแม่ <laughs> ขึ้นไปใส่หินก่อนนะฮะ ไอแบตเจ้ากรรมนี่ก็จะไม่มีแล้วเนี่ยโอ้โถ เมื่อคืนน่าจะชาร์จไว้นะ เซ็ง <coughs> เดี๋ยวเราจะวนรถไปโน่นนะ เดี๋ยว เราไปหาพี่ศักดิ์กันนะครับ ผมจะ นี่ <laughs> เสียงมันช้างร้องเลยรถแต่เลยดูแต่ผมดูของผมโอ้โห รถไฟ รถไฟเลย <laughs> เป็นพี่แหลมนะครับ ตอนนี้พี่แหลมเป็นคนตักนะครับ รถคันลิเบอร์ของแกน่าจะเสียแกเลยเอารถของพี่ศักดิ์มาใช้ เดี๋ยวเราใส่หินก่อน พี่ป๋องแกรออยู่ข้างนอกนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวผม ใส่หินเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปสมทบกับแก แล้วก็ขึ้นไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวผมขอเอากล้องไปชาร์จก่อนนะครับแบตมันจะไม่มีละ อ้าวใส่หินลงมาแล้ว ขึ้นช่างรถหนักก่อนนะครับ เขามีแมคโครเล็กเติมแล้วที่นี่ แม่ เดี๋ยวผมลงไปเอาตั๋วก่อนนะครับเอาบินก่อน ไอ้บินแล้วนะครับ เมื่อกี้นายวิเทศเพิ่งจะขับเข้าไปในโรงโม่อิมแพค เพื่อนนายผมนั่นเองนะฮะ ไอ้เพื่อนเลิฟ โอ้ยมีน้ำให้ล้างด้วยดีจัง ไปแล้วเสีย <coughs> ดูรถดีๆ เกิดมีรถออกมาจาก Impact โล่งนะฮะ ไปเดี๋ยวไปหาพี่ป๋องก่อนนะ <coughs> หงไฟหงนะผีพายุนะ เดินทางสู่แม่แตง กับพี่ป๋องนะฮะ มาวิ่งงานช่วยพี่ป๋องนะ โอ้โห20 ตัน 400เลยเหรอ สงสัยทรายละเอียดน่าจะติดกระบะนะเมื่อเช้าผมวิ่งทรายละเอียดมาเที่ยวหนึ่งนะ เมื่อเช้าตรู่นี้ มันน่าจะติดกระบะนะไม่ได้กระแทกฝาท้ายเพราะว่า มันอยู่ในหมู่บ้านนะเดี๋ยวชาวบ้านจะด่าเอามันเช้าอยู่นะ ตอนนี้มันน่าจะติดในกระบะอยู่ประมาณ 200-300 200น่าจะประมาณ200นะ200 กิโลนะ <coughs> ไม่ได้แคะออกนะ ไปพี่ ให้พี่ป๋องออกไปก่อน เอา ไม่ได้ดีดไปฝั่งโลแล้วจะไปได้ยังไง ออกเกียร์ห้าซะแล้ว เอา พูดติดสำเนียงพี่ ปิมโค้งซะละกู <coughs> ไป ตามพี่ป๋องไป ตามน้องชายเย็นไป แล้วแว่นตาใส <coughs> อยู่ไหนอันนี้ไงแว่นตาใสแว่นสายตานะ ผมสายตาสั้นนะแล้วก็เอียงด้วยนะครับ สั้นเยอะเอียงเยอะเลย หมอนั่นจะต้องเลี้ยวเข้ามาที่นี่ ชัวร์เลย อย่าได้คิดเชียวนะ เฮ้ยพี่ติงว่ะเฮ้ยโจด ดูมัน วันนั้นผมเล่นมันไว้อยู่นะฮะ หลังลง เอาไปได้ อ๋อนั่นซ้ายลงเลย ตัดข้ามไปเลย เฮ้ยพี่ติงว่ะเหลือเชื่อ <coughs> วันนี้เราจะวิ่งตามน้องชายเย็นนะครับ <laughs> คงไม่หลงกันเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ คลิปก่อนๆหน้าโน้นคือพลาดกันนะคือหลงกันนะครับ ของผมไปคนละทิศคนละทางกับพี่ป๋องเลย เขาใช้สาย2ผมใช้สาย1นะครับ <laughs> หมายถึงถนนนะผมไปวงแหวนรอบ1พี่ป๋องไปวงแหวนรอบ2นะ ป๋องไปถึงหน้างานเกือบถึงหน้างานก่อนดีผมไปแซงแกได้กลางทางนั่นไง <coughs> เดี๋ยวตามแกไปก่อน พี่วันมันทำหาแล้วมันวะ ฮะ ทำอะไรน่ะ โอ้ย อีพี่วัน มาจอดทำไมตรงนั้น แม่ พี่ป๋องเขาจะไปแวะกินข้าวที่ไหนนะ เดี๋ยวลองดูพี่แกก่อนให้พี่แกนำไปก่อน ฝุ่นนี่มึงก็ขยันเข้าจังนะเปิดกระจกแค่แป๊บเดียว โถ่เอ้ย โอ้โห ตายสิ อ้าว ไปแล้วแต่ลมฟิวขาดซะแล้ว ง่วงนอนนะครับวันนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วงานมันก็จะออก ถ้าถามว่าเทียบกับก่อนปีก่อนๆและก่อนๆนะปีนี้แย่สุดนะครับงานไม่ค่อยดีเลยเงียบมากๆนะครับ ทั้งที่เป็นเดือนธันวาแล้วเนี่ยปกติจะวิ่งกันแบบสนั่นวิ่งอุตลุดแทบจะแบบ วันละ 2-3 เที่ยว 3-4 เที่ยวเนี่ยโอ้ย ลูกค้าแต่ละเจ้าก็ตุนของไว้นะครับ งานเขาก็รีบส่งงาน เขาต้องเคลียร์งาน เบิกเงินไปใช้เงี้ยโอ้ย แต่เดี๋ยวนี้ช้านะเอ้ยพี่ป๋องจะกินข้าวที่นี่เหรอ ที่ไหนนะพี่ป๋อง แกเปิดไฟเลี้ยวแล้ว แกให้สัญญาณแล้วเดี๋ยวคนไล่หลังมาแล้วทีนี้ ร้านไหนวะพี่ <coughs> ร้านไหนนะ วันนี้ปิดหรือเปล่า ร้านอยู่ตรงไหนพี่ ไม่เป็นเรื่องมั้งพี่ อ๋อร้านอยู่หน้าโน้นนะครับ อ่ะจอดพอดี เราดูเงารถนะครับผมพ้นปากซอยแล้วนะครับ แล้วก็หัวรถก็ไม่ขวางซอยเขาด้วยอ่ะ ไปเดี๋ยวไปรับประทานอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกิน หาข้าว กินก่อน หากินข้าวกินข้าวก่อน อุ้ย โอ้โห ใช้โค้งเลย โอ้โห ร้านอยู่ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวไปกินมื้อเที่ยงก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางต่อนะครับ ต้องไปอีกไกลนะ <coughs> เอาน้ำก่อน โอ้มีน้ำพริกกะปิขึ้นตัว นานๆได้วิ่งกับพี่ป๋องแล้ว กินข้าวกันก่อน ก็อิ่มเรียบร้อยแล้วครับเดินทางต่อครับ <laughs> เดี๋ยวเดินทางต่อ ผมไปขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อนนะครับ เอ๊ะคันนี้ เปิดกระจกดีกว่านะครับแดดจัดแต่อากาศเย็นนะครับ เชียงใหม่หนาว ไปโดนแล้วพี่ป๋อง กล้องโฟกัสตรงหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะฮะ ผมไม่ได้เช็คดูนะครับ ก็อิ่มกันแล้วนะครับกับมื้อเที่ยงนะครับ เอ๊ะ <laughs> เออจริงสิ ฟิลเตอร์ลมผมขาดนะไม่ได้เปลี่ยนนี่หว่า แสงไปเลย ว้าย มีรถจอด ฟูโซ่380นะ พี่นัน <laughs> คุณทวีภาพยน <laughs> เออค่อยใส่แค่มาหน่อย <coughs> อากาศเย็นก็จริงอะแต่ว่าฝุ่นว่ะ สงสัยจะไม่ work คงจะต้องได้เปิดแอร์ อ่ะเดี๋ยว ไปเรื่อยๆนะครับ ดูพี่คุมผ้าใบนี้แล้วแบบคุ้นตาเลยอะปกตินี่น้องชายเย็นมันจะแบบมีผ้าสีขาวนี่ปก
แม่นแม่น
นี่แบบคุ้นตาแต่เกี้ยวผมจำบอกไม่ได้ไว้นึกว่ารถประวัติไว้พอไอ้ไก่อะ อ๋อรถไอ้ป๋องนี่ไหมเนาะ
ร้อยโทรมาเซลหาแม่เอ๊ะกลัวกันแน่แน่ละกลัวกันแน่นะ ก็ไปไปเหรอ เอาอย่างไรเนาะ
ไปตั้งใดกันหู
งานมีปัญหากันวันนี้
ไปตั้งใดหูเขาวันเนี้ยเขาขึ้นฝั่งมาแล้วอะ
ก็แปะมือกันได้แปะมันก็จะแปะไม่ตอน มันแปะมาตอนตั้งแปะต้นเต้ก็ มันได้เขามาล่ำแม่ตัวกันบอกพร้อมกันแต่ก่อนเนี่ยหันต้นเต้
งานให้แบบ balance กันเนาะ ก่อนนี้บินจี้ยังไม่เมาดู
เออ
บัดได้เขียนบินได้ก็ได้ว่ากันเนาะ <coughs> ผมหลังจากนี้เนี่ย
แมงเมาแมงเมากูใหม่กับคนแก่เตี้ย อันตุ๊กติ๊กกับอัน ต้นเลยแกโอ้ยกันนะ
ลาต้น กูนั้นนี่ดึงตัวกันแล้วแตะ ยอม ลาต้นไงลาดุก <laughs> จะดีนะเขาไปไหนไปด้วยกัน ดึงกันไปวิ่งกันเขาแท้ดิ
มันโอนเข้าบัญชีผมก็เลยโอนต่อเข้าไปแหม
มันอ่ะ อ๋อเข้าใจละ โหแล้วรถมันนี่เขาไปจอดแล้วรถกิ่งนี่มันมาจอดอยู่อีเนี่ย
นั่นน่ะ
มันถ้าอย่าวาวเส้นท่าน
เมื่อ แจกเป็นหลายเตื้อ
มัน
นี่ดูของผมนี่
ตัดเสือนะไอ้ตัดเสือแม่งเสือกอยู่เลนขวาสุดเอาเข้าไป
โอ้โห เออ
ป้ายที่ไหนน่ะกันขาวน่ะ <laughs> ตัดรถนะ
เออ
มันน่าจะมาอยู่เลนซ้ายเนี่ยเนาะเลนซ้ายมันตรงได้เลี้ยวได้อะเนาะ ไอ้เลนขวามันบังคับเลี้ยวอยู่ที่จริงอะ
เออ
แม่เฮ้ย
ไปเฉยเลยอ่ะโอ้โห
โอ้ยยุ่งกันละ มีแต่ลมเฮ้ย อดเลยวะ เดี๋ยวจะไปรื้อที่บ้านกันมั้งมันเป็นแห่อย่างของมัน เฮ้ย
เพื่อนผมยังทำหน้าแหกมาหลายเทื่อแล้วเหรอ
เนี่ยได้ทำหน้าแหก
ไอ้ หน้าแตกเลย
มันจะว่านั่นน่ะมันทำหน้าแตกกันเลย
มัน เวลาผมเขาเซ็ตกล้องเซ็ตอย่างเรียบร้อยนะ
ครับ
มันมีเพื่อนผมอยู่ผมพ้องมันไอ้แว่น มันเป็นคนที่ว่ามันเห็นเนี่ยว่ามันจะต้องมีต้องพิสูจน์ผมพ้องมันไอ้แว่นไอ้ด็อกเตอร์ แล้วมันอ่านอย่างนั้นมันจะต้องพิสูจน์มันจะต้องไปถามมีคำถามเยอะแยะมันเหมือนว่าผมรู้ผมเลยฮ้องว่ามึงจะเป็นด็อกเตอร์เลยไงมึงถามอะไรเยอะแยะ มันตาหันไปถามเฮ้ยไอ้ป๋องทำไมกล้องมันต้องมีเลนส์ล่ะ เลนส์มันเพื่ออะไร
อ๋อทำนองนี้เนาะ
มันต้องเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกคือคำถามมันเลยเราเลย
มันมา
ถามมันไอ้แว่นไอ้ด็อกเตอร์มึงจะเป็นด็อกเตอร์แล้วไง
มันขี้ถามดูเปิด หนาวเว้ยเปิดเองกันหนาวเนอะ
แล้ว แล้วมันชอบถามว่าดาราทำไมมันคุยกับตัวเองมันคุยกับตัวเองได้เหรือดาราผมก็เลยบอกมึงก็ลองไปคุยกับกระจกดูสิเนาะ
เออ
เวลาเขาอะเวลาดาราเขาเวลาเขาคุยกับตัวเองเขาเนี่ยเขาจะคุยกับกระจกก่อนเรา
เอออ๋อ
เออถ้าเขาคุยกับกระจกปุ๊บเขาจะไม่อายกล้องเลยเหรอ
อืม
อ่า เล่านะไองานเดียวกันนะงานที่ผมไปหันนั้นไปหันของดีนางเอก
โอ้ย ครับ
นี่นะ
ครับ
แล้ว หลังจากตื่นจาก ที่ว่าตื่นขึ้นมาแล้วจะไปล้างหน้าน่ะ
อ่า
มันก็มีฉากต่อไปฉากต่อไปคือไปล้างหน้าในห้องน้ำ
อ่าฮะ
ในห้องน้ำก็จะแต่งกระจกอะไรอย่างกันไปฮะ แล้วทีนี้ตอนเข้าไปเนาะตอนเข้าไปเปิ้ลก็อันนี้ ไปเซตพื้นที่ก็คือเขาต้องไปวางกล้องไปวางไฟจุดนั้น
โอ้ไดียกคันเร่ง
แล้วก็เอา
ครับ
หมู่เดียวกันเนี่ยอย่างผมเนี่ยไปเป็น
ครับ
guideline ก็น้อง guideline เนาะสมมติเราไปยืนจุดนั้น
อื ม
ยืนจุดนั้นก่อนที่ดาราจะมาเอาไปยืนก่อนแล้วก็ลองอัดไฟเข้าว่าแสงตัวเนี้ยมันดังมันรับก่อนมันดังมันได้เงาก่อน
อ๋อ
ไปยืนทำท่าเหมือนดาราเลยแต่บัดได้ดารา
ครับครับ
เดียวกันเนี่ยกัน
ครับครับเข้าใจละ
แล้วก็วางกล้องต้องใช้กล้องมุมนี้นะเนี่ย มุมนี้มุมนี้ แล้วพอดีเซตอย่างเรียบร้อยแล้วเซตอย่างเรียบร้อยแล้วแล้วก็กล้องตะกอนเนี่ยมันจะมี กล้องตั้งปุ๊บแล้วต่อสายไฟไปหามอนิเตอร์มอนิเตอร์นี่จะอยู่นอก ไม่ว่า
ครับ
จะอยู่นอกห้องน้ำ
ครับ
<laughs> แล้วพอดีเซตอย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็ปล่อยกล้องเดินละไว้ และไอ้ด็อกเตอร์อยู่คนเดียวไอ้ด็อกเตอร์ไปคุยกับกล้อง
เอ้าแล้วยังไงน่ะ
บอกเขาเงียบเว้ยเพราะว่าไอ้ด็อกเตอร์มันบอกหูเราว่ามันได้อย่าง
คือเขาเซตค่าไว้แล้วหมดเลยเนาะเขาเซตค่า
แต่ของเขาเนี่ยอยู่มอนิเตอร์ข้างนอกอ่ะที่แรกไอ้เล่งของป๊อกโดยด็อกเตอร์ทำอะไรไว้ล่ะ
เออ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  เออ
เดินไปเดินมาแต่มันอู้กระจกกันหรออู้กระจกก่อนมันบอกว่ากล้องเดินอยู่ โอ้มันคิดว่า
อ๋อ
มันอยู่ในห้องน้ำคนเดียวแล้วมันหนีไป
อ๋อคือกล้องมัน record ไปแล้วตอนนั้น
แม่มันคือมันรีทิ้งไว้
<laughs> อ่าเดี๋ยวเว้ย
ผมก็เอาหัวกันว่าแบบจิ๊กอาจจะเรื่องนอกเว้ย มึงอย่าหัวเราะดังนะมึงเงียบนะมึงดูว่ามันจะทำอะไรต่อไป มันคุยกับกระจกพอคุยกับกระจกมันก็หันมาอู้กับกล้องมันอู้อย่างโหแต่ว่าตอนนั้นเสียงเขามันได้เดินไมค์เข้าไป
อ๋อแต่ท่าทาง
เพราะว่าคนท่าของเขาจะใช้ไมค์บูมไม่ก็ใช้ไมค์บูมเวลาถ่ายทำไง
อ๋อ เข้าใจละ
มันไม่ได้เอาไมค์เข้าไปแต่มันมีแต่กล้องก็เลยเหมือนแคบใบออกมา แต่มันมาอยู่ที่มอนิเตอร์คนตึงกองไทยตึงดาราตึงอย่างอ่ะ
ให้หัวหมด
มันลุมมอนิเตอร์มันลุมมอนิเตอร์แล้วก็ยิงที่ข้างเฮ้ยอย่าหัวเราะดังนะเว้ยดูว่ามันจะทำอะไรต่อไป มันนั่งกุ๊กกิ๊กกิ๊กอ่ะแม่อยู่ประมาณแซวคนได้จึงทีมของไทยทีม
ตึง ตึงดารามาหมด มาดูไอ้แว่น
มาดูมันทำอะไร อู้ก็อู้ทีแรกอู้กระจกหน้ามันกระจกในห้องน้ำเอาอู้เข้าหันมามองกล้องแล้วก็อู้อย่างมัน
เออ เฮ้ยพี่แล้วเกาะมันหูตัวกับมันรุนอะว่ามันโดนมองโดน
โอ้กะ
เขา
เขาเก็บวิดีโอ
แล้วมันแบบอายไง
เก็บแล้วมันดู
แล้วมันแบบอาย
ง่ายขนาดนั้นกะ
ตายละตายละเอ้ยเว้ย
เดี๋ยวเด้อไอเอเข้าไปก่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลบเพิ่มเพราะว่าไอเอมันต้องถอดแหง
อ๋อ ไอ้ ปอง
มันมีรถมันมีรถ
อ๋อ
รู้สึกว่ารถอันนั้นต้องจอดอยู่ฮั่น
โหลดยางอยู่กันเนาะ
ครับรถยางจอด
เดี๋ยวผมจอดค่ายปองผมไปเตะน็อตฝาท้ายกันเดี๋ยวกันนะโห3-4 กล่องตั้งได้เนี่ยปะ
กองได้นะครับ
ได้เหมือนเดิมไหมเนาะ
ครับผมครับ
เดี๋ยวผมไปเตะน็อตล็อกกันเดินอ่ะ พาขับรถตากอะมาเนี่ย
โอเคเดี๋ยว ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
อ๋อ ไอ้หนุ่มเนาะ
โอเคเดี๋ยวมาก่อน
ไอ้หนุ่ม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปแกะน็อตล็อกฝาท้ายกันนะครับ พี่ป๋องเขาจะ แกะเต็นท์อยู่นะครับ